ครับชุดนี้ชุดเต็มมาอีกแล้ว เสริมเยเล็กของแท้ชุดนี้ดางกระบะรถมะพร้าว คนติไม่ทำคนทำไม่ติ คนใช้ถูกใจ คนทำก็ดีใจครับ นี่จุกตามะพร้าวของแท้เลย อยู่แน่นอน โดยช่างเชื่อมผู้ชำนาญการ อายุงานมากกว่าห้าวัน <laughs> เนี่ยคณะมะพร้าว ข้างหน้าไม่ต้องใช้ตะแกรง กั้นข้างในให้เรียบร้อย แล้วประกัน แล้วประกันเป็นสิบปี โอเค ทีนี้ก็เชื่อมเสริมแล้วก็ล็อกด้านในล็อกด้านนอกดูแค่นี้แหละ ถ่ายมาให้ลูกค้าดู จะได้ไม่ขิง นี่ข้างบนขนาดนี้ข้างบนยังขนาดนี้ข้างล่างไม่ต้องสืบหนักกว่านี้ครับ แล้วบางท่านไม่ต้องถามนะว่าข้างในจะทาสียังไงดูเอา ผมจะทาสีได้ยังไงลูกค้าไปใช้ครับไม่ได้ไปโชว์ โอเค จบงาน